เก๋ไก๋ ดราม่าชุดเข้าวัด เหมาะสมหรือไม่กับชุดรัดรูป ประเด็นร้อนแรงที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลมีเดีย คงหนีไม่พ้นกรณีของเก๋ไก๋ ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ ยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ที่ตกเป็นเป้าวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง เกี่ยวกับการแต่งกายเข้าวัด เพื่อทำบุญและตีระฆัง เหตุการณ์นี้ได้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อน ถึงเรื่องของความเหมาะสม ขอบเขตของการแสดงออกส่วนบุคคลในที่สาธารณะ และการให้เกียรติสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและมีหลากหลายแง่มุมนะคะ จุดเริ่มต้นของกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาจากคลิปวิดีโอที่เก๋ไก๋ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ สิ่งที่ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ระงมคือ กางเกงรัดรูปสีน้ำตาล ที่เธอสวมใส่ ซึ่งในสายตาของคนจำนวนมากมองว่าคล้ายกับชุดออกกำลังกาย หรือชุดที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป และไม่เหมาะสมกับบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ของวัด ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นเชิงลบอย่างล้นหลาม โดยระบุว่าการแต่งกายลักษณะนี้เป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน และเป็นการกระทำที่ไม่คำนึงถึงกาลเทศะ อันเหมาะสมกับประเพณีวัฒนธรรมไทยค่ะ หลายความคิดเห็นเน้นย้ำว่า แม้การแต่งกายจะเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่เมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่มีความสำคัญทางศาสนา การเลือกเครื่องแต่งกาย ควรคำนึงถึงความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่ และขนบธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมานะคะ ชุดที่รัดรูปจนเผยสรีระมากเกินไป หรือดูไม่สุภาพ อาจสร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับผู้ที่พบเห็นได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบกับหลักปฏิบัติทั่วไปที่คนไทยส่วนใหญ่ มักจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สุภาพเรียบร้อย เช่น เสื้อมีแขน กางเกงขายาว หรือกระโปรงยาว ไม่รัดรูปหรือบางเบาจนเกินไปเมื่อเข้าวัด ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับการปลูกฝังและปฏิบัติสืบทอดกันมาค่ะ อย่างไรก็ตามก็มีอีกฝักฝั่งหนึ่งที่ออกมาปกป้องเก๋ไก๋อย่างแข็งขัน โดยมองว่าการแต่งกายเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่แต่ละคนพึงมี ตราบใดที่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อน หรือละเมิดสิทธิผู้อื่น ก็ไม่ควรถูกตัดสินจากภายนอกนะคะ อีกทั้งยังมีการตั้งคำถามกลับว่า ขอบเขตของความเหมาะสมที่สังคมกำหนดนั้นอยู่ตรงไหน และมาตรฐานการแต่งกายเข้าวัด ควรมีความยืดหยุ่นมากน้อยเพียงใดในยุคสมัยที่สังคมเปิดกว้างและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว กลุ่มนี้มองว่าการยึดติดกับกรอบประเพณีเดิมๆ อาจเป็นการจำกัดอิสระส่วนบุคคล และไม่ได้สะท้อนถึงแก่นแท้ของการเข้าวัดทำบุญ ที่อยู่ที่จิตใจและความตั้งใจมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกค่ะ เรื่องราวของเก๋ไก๋จึงเป็นมากกว่าแค่ประเด็นการแต่งกาย แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่ย้ำเตือนถึงความสำคัญของกาลเทศะในสังคมไทยนะคะ แม้ว่าโลกจะเปิดกว้างและยอมรับความหลากหลายมากขึ้น แต่การแสดงออกในที่สาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่มีความอ่อนไหวทางวัฒนธรรม ประเพณี และศาสนา ควรคำนึงถึงบริบททางสังคม และความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่ด้วยค่ะ การสื่อสารที่รวดเร็วและไร้พรมแดนผ่านโซเชียลมีเดียทำให้ทุกการกระทำของบุคคลสาธารณะ ถูกจับจ้อง วิพากษ์วิจารณ์ และอาจนำไปสู่ดราม่าได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ที่เป็นบุคคลสาธารณะต้องตระหนักและระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ไม่ว่าความคิดเห็นของคุณจะเป็นเช่นไรก็ตาม ประเด็นของเก๋ไก๋กับการแต่งกายเข้าวัด ได้จุดประกายให้เกิดการพูดคุยและทบทวนถึงเรื่องของความเหมาะสม การเคารพซึ่งกันและกัน และการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายทางความคิดและมุมมองนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงพลวัตของสังคมไทยที่กำลังเคลื่อนไปข้างหน้า พร้อมกับรักษารากฐานทางวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามไว้ในขณะเดียวกัน ซึ่งเป็นความท้าทายที่เราทุกคนต้องร่วมกันหาจุดสมดุลค่ะ